อ่ะเกษตรกรผู้ที่เลี้ยงงัวเด้อครับเด้อ ครับ ก็จะต้อง มีการดูแลเอาใจใส่งัวเราที่เลี้ยงเป็นอย่างดี ครับก็ต้องมีการ สุขาภิบาล การจัดการ ฟาร์ม ที่ดีครับ ก็ถ้าเราบ่มีการจัดการ สุขาภิบาลจัดการฟาร์มที่ดีนี่ มันก็เฮ็ดให้ งัวเราเลี้ยงครับ บ่มีความสมบูรณ์ ครับ ก็เฮ็ดให้ ก่อให้เกิดโรคได้นะครับ เสี่ยงต่อการเกิดโรคถ้าเพิ่น บ่สมบูรณ์บ่สมบูรณ์หมายความว่า <coughs> อาหารครับเป็นสิ่งสำคัญ อาหารการจัดการด้านอาหารนี่ ถ้า เมื่ออาหารบ่เพียงพอต่อความต้องการต่อมื้อมื้อนี่ ก็คือ เพิ่นจะต้องกิน อาหารกินหญ้า อาหารหยาบนี่ครับเป็นอาหารหลัก อย่างน้อยมื้อหนึ่งนี่ สิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัว แต่ถ้ามื้อใด ที่เพิ่นกิน อาหารหรือได้รับ บ่เพียงพอต่อมื้อนี่ ครับ เฮ็ดให้ ร่างกายเพิ่น จ่อยซูบผอม อย่างที่เห็นนี่แหละครับนี่ก็คือตัวอย่างที่ระบบการจัดการที่บ่ดีอาหารบ่เพียงพอต่อความต้องการแต่ละมื้อครับ ก็เฮ็ดให้งัวที่เราเลี้ยง จ่อยซูบผอมเป็นเรื่องของธรรมดา นะครับ ฉะนั้นเกษตรกรเรา ที่เลี้ยงเด้อครับเด้อจะต้องมีการจัดการ บ่ว่าจะเป็น ทางด้านอาหารแล้วก็โรงเรือนต่างๆก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่น อยู่แบบสบายนะครับ ตัวนี้เรื่องอาหาร ครับ อาหารบ่ว่าจะเป็น อาหารหยาบ ซึ่งเป็นอาหารหลัก ของสัตว์กระเพาะรวมสัตว์เขี้ยวเอื้องนี่ล่ะครับ จะต้องมีอาหารเสริมให้เพิ่นนำ บางโตแต่หลักๆจะต้องหลักๆก็อาหารหยาบนี่ล่ะครับถ้าอาหารหยาบเพียงพอต่อความต้องการต่อมื้อ ก็ร่างกายเพิ่นก็ บ่ซูบผอมคือแบบนี้ล่ะครับ แต่ถ้าตัวใด อาหารหยาบบ่เพียงพอจะต้องมีอาหารเสริมให้เพิ่นช่วยเพิ่นนำครับเพื่อเสริมสร้างพลังงานแต่ละมื้อมื้อไป นะครับ ยกตัวอย่างงัวฟาร์มนี่ครับ <coughs> การระบบการจัดการด้านอาหารนี่ บ่ดีครับ เป็นหยังจั่งว่าบ่ดี สังเกตง่ายๆลักษณะ body score ของงัวนี่ครับแต่ละตัวนี่ บ่ว่าจะเป็นแม่เพิ่น ลูก ลูกเพิ่นแม่เพิ่นนี่ครับ ก็ จ่อยซูบผอมอยู่ในขั้นคือขั้นต่ำ body score ขั้นต่ำแล้วครับนี่ อาหารบ่เพียงพอต่อความต้องการแต่ละมื้อครับ อาหารอาหารหยาบเนี่ยอาหารหลักเนี่ยซุมหญ้าที่มีคุณภาพเนี่ย ฉะนั้นถ้าเราเลี้ยง <coughs> งัวแล้วเนี่ยเราจะต้องมีระบบการจัดการหญ้าที่ดีครับ อาหารของงัวเพียงพอ เราจะต้องมีการปลูกหญ้าให้เพิ่น ถ้าเราเลี้ยงแล้วบ่มีการปลูกหญ้าไว้ให้เพิ่นต่อความต้องการของแต่ละมื้อๆไปนี่ มันก็เฮ็ดให้งัวเราจ่อยซูบผอมแบบนี้แหละครับ <coughs> ในเมื่อจ่อยซูบผอมก็มีผลต่ออ่าระบบการป้องกันโรค ระบบภูมิคุ้มกันของโรคก็น้อยลดลงถ้าถ้าเวลาเอื้อต่ออำนวย อากาศเอื้ออำนวยต่อการสภาพภูมิอากาศก็เฮ็ดให้งัวเราเป็นโรคได้ครับยกตัวอย่างเช่น อากาศเปลี่ยนแปลงนี่เฮ็ดให้งัวเราก็มีอาการไข้นะครับบางตัวก็ไข้ครับลงขาปวดขาเจ็บขาตามฤดูกาลนะครับ <coughs> ในเมื่อเพิ่นเลี้ยงลูกนำพลังงานที่เพิ่นสร้างไว้ในร่างกายเพิ่นอาหารที่เพิ่นบ่เพียงพอไปสร้าง มันก็บ่มีธาตุอาหารพลังงานที่จะไปสร้างนมนมให้ลูกเพิ่นครับ เพราะว่าสังเกตง่ายๆนี่เต้านมเนี่ยบ่มีเลยครับแห้งกระเปาะเลยครับ เพราะว่าร่างกายเพิ่นจะนำไปใช้เฉพาะร่างกายเพิ่นก็ยังพอแรงแล้วครับหนำซ้ำจะมาสร้างนมให้ลูกอีก ครับก็เฮ็ดให้ <coughs> นมน้ำนมบ่มีเลยจ่อย body score นี่แบบจ่อยเลยครับ ฉะนั้นครับการจัดการพื้นฐานที่ดีที่สุดเด้อครับเด้อเกษตรกรเราที่เลี้ยงงัวจะต้องมีอาหารที่เพียงพอต่อความต้องการแต่ละมื้อๆไป อาหารหยาบเป็นสิ่งสำคัญ ต่อสัตว์กระเพาะรวม สัตว์เกี่ยวเอื้องครับ <coughs> นี่ครับ นี่แหละคือ ทุกตัวครับ body score นี่อยู่ในขั้นต่ำครับ เพราะว่ายังอาหารเพิ่นบ่เพียงพอ แต่กินก็ยามแล้งก็ได้กินตั้งแต่เฟืองนี่แหละ แต่อาหารหญ้าคุณภาพนี่บ่ค่อยได้เจอมันก็ <coughs> เฮ็ดให้ร่างกายงัวเราจ่อยซูบผอมตามที่เห็นนี่แหละครับ ในเมื่อเพิ่นจ่อยแล้วก็ โอกาสที่จะก่อให้เกิดโรคก็มีหลายครับ อ่าเกษตรกรนะครับเด้อต้องดูแลต้องการจัดการอาหารที่เพียงพอครับหญ้าพืชอาหารสัตว์นี่แหละครับให้เพิ่น อ่ะขอยกตัวอย่าง ให้พี่น้องเฮา ได้รู้ได้เห็นภาพ ชัดเจนครับ โอเค